แล้วแต่บีบเลย
ไอ้บีบมะนาวนะ
อืมอืมเอาเม็ดมันออกนะ
ไม่ไม่กิน
แกอยู่กับฉัน แกอยู่กับแม่ จำใส่กะโหลกเอาไว้
อืมเดี๋ยวเอา
อันนี้
ยกให้ท่านผู้ชมดูด่ะ
โอ้มาดูรายการนี่แหละ
บอนมองไม่เห็นนะ
อ๋อ
บีบมะนาวใส่อะไรมัน
บอกว่านี่ในช่วงเดินกินผัดไทยได้เลยนี่ผัดไทย
ผัดไทย อืม
ผัดไทยโคราชมีกระโทกใช่ไหมตกลงจะเป็นผัดไทยหรือจะเป็นผัดหมี่
อืม
นี่แล้วก็มีอันนี้ดานี่
อืม
ผักบุ้ง
อืม
ไฟแดงตอนนี้มันไฟเขียวแล้ว
อืม อืม
แล้วก็มีนี่น้ำพริกปลาทู
อืม
อ่าดูมันเป็นปลาทูนะ
อืมอันนี้ไส้อั่ว กระหังหมูกรอบ
นี่ก็เป็นไส้อั่วหางหมูกรอบแล้วก็มีหัวปลาทู
อืม
มามากินข้าวด้วยกันนี่แหละสองทุ่มแล้ว ข้าวเย็นข้าวดึกข้าวบ่าย อืมแบตก็จะหมด
อืมก็ได้
ไม่ได้ชาร์จเนี่ยมัวแต่ถ่าย ไอ้นี่บ้านอะทำพลลำพูนเนี่ย
อืม
ทำพลลำพูน
เอา ใส่อั่วให้ยายกินน้ำแน่น่ะ
เยอะแม่เอา
อืม
นี่
หักหักหรือเอาก่อนตักก็ได้
เอานี่
อืม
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 ใส่อั่ว ใส่อั่ว
น้ำพริกอร่อยนะ ชิมดูสักนิดก็ได้
อืม เป็นปลาแดง
ไม่เหมือนที่เรากินเมื่อวาน
อืมจะขาเหยื่อใช่ไหมนั่น จะขาคุณใช่ไหมน่ะ
อืม
เอาตื้อตา เอาตื้อตาทำไมมันเดือนเปรี้ยวแท้
อย่างชิม
อืม
ไม่ทราบเป็นอะไรมาครับ
<laughs> รบกวนถามเลยนะครับเอ่อใช่คุณสันติหรือเปล่าครับ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
มีนะผัวผัวใหม่เมียมา
คุณสันติครับเมื่อสามสิบปีที่แล้วเนี่ยคุณสันติได้ทำงานในร้านขายยาที่ชื่อว่าพันเภสัชป่ะครับ
เข้าใจผิดกันหรือเปล่า
ใช่ครับ ไม่ทราบมีอะไรหรือเปล่าครับ
ถ้างั้นนี่ตอนนี้ภรรยาคุณสันติอยู่ที่นี่ด้วยป่ะครับ
ตอนนี้ภรรยาของผมเนี่ยไปตรวจที่โรงพยาบาลตาครับ
กินอะไรอ่ะอ๋อกินข้าวครับอืมกินข้าว
ไม่ทราบว่าพวกคุณเนี่ย
กับนี่ ผัดผักบุ้งอ่าแล้วก็มีนี่โอ้ยยกหลายรอบเนาะ
มีธุระอะไรครับ ภรรยาของผมครับ
อืมเรียกว่า
อ่านี่ก็ผัดไทย
ภรรยาของคุณสันติชื่อว่าปานวาดเหรอ
อืม
แล้วก็มี
ไวจังคนดูสาม
น้ำพริกปลาทู อ่าแล้วก็มี ใส่อัวครับนี่โอ้ตะเลือดกอง
เฮ้ย ใจเย็น
มาเด้อมากินด้วยกันนี่
สรุปว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดว่ะ
มาใส่อัว
พี่กินอะไร
ฮะ
อืม
พี่กินอะไร
แอบ
ภรรยาคุณสันติไม่ได้ชื่อปานวาด
อ๋อกินข้าวครับกินข้าวครับผักบุ้ง
กระดาษเลยอย่าเพิ่ง
เออ ไปคุยต่อก่อนเร็ว
มาเด้อมากินข้าวนำกันโอ้คอมเมนต์เยอะจังกินด้วยมาครับมามากินด้วยกันนี่โอ้มาแล้ว
ผมไม่รู้หรอกนะครับว่า พวกคุณเนี่ย
อะไรนะ
ผมจะกินยังไง
ไปรู้เรื่องนี้มาจากไหน
เมื่อผมดูพี่อยู่แล้ว
ความจริงอ่ะ
เออใช่
ผมชอบวาดมากนะครับ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะส่งไปทางโทรศัพท์ได้ไหม
แต่ว่า ผมก็ไม่ได้แต่งงานกับเขา
ก็ว่าไป
แล้วทำไมไม่ได้แต่งครับ
ก็ตักเข้ามากินกับพี่นี่แหละมานั่งดูหน้ากินหน้าพร้อมกันนี่แหละ
แล้วจะไปอยากรู้ทำไมวะฮะ คือ
อืม
ผมบอกรักเขา
เขาเรียกพี่แสดงว่าไม่แก่ใช่ไหมเนี่ยอู้ยังหนุ่มอยู่
ขอแต่งงานกับเขา แต่เขาก็ปฏิเสธครับ
สามสิบเด้
ใช่สามสิบยังเจ๋วแน่
แน่นอนอยู่แล้ว ต่อครับ
สามสิบกว่า
ผมก็ทราบนะครับ
ใช่สามสิบ
สามสิบ
ว่าเขา
กว่าเอง
เก้า
เป็นแม่ม่ายสามีตาย
สามแปด
แต่ผมก็บอกเขาแล้วนะครับว่า
อืมสามแปดเลย
อีกปีหนึ่งก็สามเก้า
วันที่วันที่เก้านี่ก็สามเอ้ยไม่ได้บอกเขาไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวอายุมากอ่ะ
ใครบอกแกวะว่าสามีวาดตายอ่ะ นะ แล้วพูดต่อ คือเขาบอกว่าเขามีลูกครับ
น่ะถามทำไมอายุโอ้อายุเป็นตัวเลข
พี่ครับพี่อายุเท่าไหร่
อายุเป็นเพียงตัวเลขดูหน้าตาให้ทายว่าหน้าตาอายุเท่าไหร่
ใช่ครับ เขาบอกว่าจะรอสามีเขากลับมา เขาจะต้องอยู่ดูแลลูกก็รอพ่อของลูก
เขาก็เรียกว่าสี่สิบ
ให้ทายเลยว่า
ห้าสิบ
แล้วเขาก็เอาชื่อของเขา
หน้าตาเนี่ยอายุเท่าไหร่ เนี่ยหนุ่มๆรอๆแบบเนี่ยอายุเท่าไหร่
ผสมกับชื่อสามีของเขา แล้วก็มาตั้งเป็นชื่อลูก
ให้ทายมา
ชื่อว่าปาน
เท่ากัน
ธีระ ไม่ใช่ธีระครับ ปานระพีครับใช่แล้วครับปานระพี
สามสิบสาม
ฮะ
สามสิบสาม
จะสลักชื่อสามีของ
อุ้ย
พี่กินอะไร
เขาครับ
ถามนี่ขายได้ตัวเราอะ
พี่
ผมพอจะพอทราบไหมครับ
พี่กินอะไรทอด
ว่าปานวาดอยู่ที่ไหน
หมูกับน้ำน้ำผักเขียวๆมันคืออะไร
อ๋อนี่ไง
อันนี้ผัดผักบุ้ง
ปานวาดอ่ะ
ผักบุ้งไฟแดง
ไฟแดง
เขามาขอเช่าบ้านป้า
ครับสามสาม
เขาว่าเป็นคนน่ารักนะ
สามสาม
โอ้
ขยันทำงาน
สี่สิบสอง
สี่สิบสองแปดสิบ
แล้วกลับมาแล้วก็จะต้องมาช่วยป้ากวาดถูบ้านทุกวัน
มันจะมากไปไม่น้องเอ้ยโอ้ไม่ต้องเป็นหลานแล้วแหละที่นี่
แล้ววาดได้ย้ายไปไหนครับ ผมหาที่ไหนป้าไม่เห็นเจอเลย
<laughs> ไม่ต้องเรียกว่าพี่ต้องเรียกลุงไปเลยนาย
วาดเขาไม่ได้ย้ายนะคุณยังไม่รู้อะไรอีกเหรอ
ดูช่องเอาดูช่องเอาว่าช่องไหน
รู้อะไรครับ
โอ้ยสี่สิบสองก็มากโพดไอ้ลูกเอ้ย
วาดเขาประสบอุบัติเหตุ
ดูช่องเอาว่าช่องไหน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงก็โอ้โหพันปีโอ้ก็แก่โพดไอ้เหลน
เดี๋ยว
โอ้ยก็ค่าเกินแหนพันปีว่ะโอ้สาธุอันนี้อวยพรให้พี่ใช่ไหมอายุพันปีสาธุขอให้อยู่เป็นพันเป็นปีเนาะ
พันปี เนี่ย เออ
อายุนาตาไว้นี่แหละพันปีแหม
หมาย หมายถึงว่าหน้าตาอายุพันปี
โอ้ย <laughs> ยังยังไม่มีขอผักบุ้ง
โอ้
อะไรนะครับ วาดเขาตายไปนานแล้วค่ะ
สักประมาณยี่สิบปีเห็นจะได้แล้วนะ
คอมเมนต์
ให้เรียกว่าลุงเหรอ อาก็
ใช่ปานวาด
ก็ได้นะครับเรียกลุงก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
เรียกลุงเรียกอาก็ได้
แต่ว่า เรียกพี่ได้ไหมแน่
ได้
ว่าจะตายได้ยังไง ตอนที่วาดเขาโดนรถชนนะ มูลนิธิเขาก็รีบ
อยากกิน
ฮะ
อยากกินนะ
มาครับมากินด้วยกันโอ้ กินข้าวเรื่องหนึ่ง
โรงพยาบาล
ข้าวแรงครับ
จะไปเอาหนังกัน ภายนอก
ปานวาด
โอ้มีตายด้วย เมียมันตาย
อ่ะเจอพอดี
มีใคร
เมียพระเอกอะ
คุณปานวาดชุ่มชื่น ถูกส่งตัวเข้ามาในแผนกฉุกเฉินเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ในข้อมูลระบุว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่เธอซ้อนมา ถูกรถกระบะชนครับ
ขอกินหางหมู
แล้ว
อืม
หางหมู
แล้วถ้าเธอ
เป็นไงรสชาติไส้อั่ว
ก็โอเคอยู่
เสียชีวิตนะครับ
แซ่บป่ะแม่
แถมอันนี้ทำเองใช่ไหม
อืม
โอ้ ข่อยก็ใช้ได้แรงเลยแต่คือมันจะนุ่ม
ครับ
อืมหางหมูกรอบ
แหม โอ้โห
โอเค
บ้า
เธอทนพิษบาดแผลไม่ไหว
ขนมอะไร
เสียชีวิตในวันรุ่งขึ้นครับ
โมจิ
กินข้าวตอนสองทุ่มสี่สิบเอ็ดโอเคใช่แล้ว
ว่าต้องไม่ตายดิ
อืม
ทำไมแกไม่ช่วยชีวิตปอยวะ ปล่อยให้วาดตายได้ไง
พี่พี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นเย็น ขอโทษด้วยนะครับ แล้วแล้วลูกลูกของเธอล่ะครับลูกของเธออยู่ด้วยไหมครับวันนั้น
ในข้อมูลไม่ได้แจ้งไว้
อืม
แจ้งแค่ว่าคุณปานวาดถูกส่งมากับ
ไม่ยืดมาก
แค่เขา
คนขี่มอเตอร์ไซค์
ฮะ
สองคนเท่านั้นครับ
อิ่มแล้วเนี่ย โอ้อยู่กลางคืนนะ
ครับ
โอเคขอโทษด้วยนะครับ
แต่แกก็ไม่เคยกินกลางคืนได้
อืม
พี่พี่ ไปไหนพี่ พี่ไปไหน
ลุงครับ
วาดรอเธออยู่
ค่าไฟค่าน้ำ
เธอจะกลับไปหาวาด
ที่ขึ้น ที่ขึ้นเยอะไหม
อ๋อ
ลุงลุง
ฮะ ลุงครับค่าน้ำค่าไฟ พี่ขึ้นเยอะไหม
ดาว ถ้าไม่ด่วนเราไม่บอกเลยล่ะ
อ่ะตกลงจะเรียกลุงเรียกพี่ <laughs> อ๋อไม่ขึ้นมาเยอะหรอกครับก็ใช่น้อยๆหน่อยๆไม่ใช่มาเยอะ
มูทาง คือทาง เยอะมาก
อืม
ไม่มี
นักศึกษา
ระบุตัวตนได้หรือยังว่าเป็นใคร
ชื่อมินตราสิงห์สุข อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ
เจอมือถือเขายัง
มีไหม
บ้านพี่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไหมครับไม่เลี้ยง
โอ้ แม่โทรมาหกสิบสาย ป่านนี้คงนั่งรอลูกอยู่
ไม่เลี้ยงใช่ไหม
ไม่ใช่พิมพ์ผิดเอ๊ะเอา
โอ้
เมื่อสามสิบปีก่อนปราการเคยเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมแต่ตอนนั้นเขาอายุแค่สิบแปดเอง
อะไร จะพิมพ์อะไร ไม่ใช่พิมพ์ผิด
แต่ฉันรู้ว่าปราการก่อเหตุฆาตกรรมครั้งแรกเมื่อสิบปีก่อน เขาบีบคอภรรยาตัวเองจนตาย
น้องไม่ไปโรงเรียนเหรอ
แต่ฉันเจอเรื่องน่าสนใจเรื่องหนึ่ง
ฮะ
ฉันเจอข่าวในหนังสือพิมพ์ปีสองห้าสองแปด
วันนี้วันอาทิตย์
อ๋อวันนี้วันอาทิตย์ไม่ไปโรงเรียนนะครับ
เรื่องที่อัญญาเล่าเป็นเรื่องจริง
พรุ่งนี้วันแม่
ผู้หญิงคนนั้นสวมกระโปรงตอนที่ถูกฆ่า
คุณคิดว่าปราการฆ่าคนมานานกว่าสิบปีแล้วครับ
ค่ะ ตอนที่เกิดเรื่องปราการพักอยู่
ฮะ
ลุงครับ
ที่นี่ เดี๋ยวทุกคนจากปราการก็ส่งคน
ลุง
ครับ
เลี้ยงหมากับแมวไหมครับ
อ๋อไม่ได้เรียกนะครับลุงไม่ได้เรียกดอกหลานเลย <laughs> ลุงไม่ได้เรียกหน่อยนาย ลุงไม่ชอบหมากับแมว
ถ้าวาดยังอยู่แล้วระพีเป่านกหวีดนะ ไม่ว่าวาดจะอยู่ตรงไหน
ยายยายไม่ชอบเลี้ยง
เขาก็จะวิ่งไปหาลูกทุกครั้งเลย
ก็เลยไม่ได้เลี้ยง
อืม
พอไหม โอ้ยพากันอิ่มหมดแล้ว
เราอยู่คนเดียวเลยรู้ว่ากิน
เออเขาอิ่มกันหมดแล้วเนี่ย
โมจิแล้ว
เขาอิ่มกันหมดแล้ว
เราอยู่คนเดียว
เดี๋ยวถ้าลุงนี่แหละยังไม่อิ่มเลยเนี่ย มัวเตียมาก็ตอบคอมเมนต์ <laughs> เขาอิ่มกันหมดจาก
เป่าดี
โอ้ เป็นชิ้นเลย
อืม
เป็นชิ้น น่ากิน
อืม
จนกระทั่งถึงวันนั้น ต่อให้ระพี เป่านกหวีดยังไงก็ตาม เสียงดังขนาดไหน วาด ก็จะมาหาลูกให้ได้เลย ถ้าคุณตกอยู่ในอันตราย หรือต้องการความช่วยเหลือ ก็เป่านกหวีดนี้นะคะ แล้ววาดจะไปช่วยคุณเองค่ะ
อืม
แล้วถ้าคิดถึงล่ะ ตอบได้ไหม
น้องอยู่ปไหนครับ
ว่าจะมา
ปห้า
คิดถึง
ปห้าครับ
แค่ส่งใจมาก็พอค่ะ
น้องอยู่ปห้า
ดีนะบอกก่อน
ได้ยินเสียง
ฮะ
ไม่งั้นได้ตอบทั้งวันแน่
คุณได้ยินเสียงดัง คุณก็เลยตามเสียงน้อง
<laughs> น้องอยู่ปห้า
หนู ดูคอมเมนต์อยู่เนี่ย
เออน้องอ่านคอมเมนต์อยู่
แล้วลุงอยู่ปไหนครับ
ลุงอยู่อนุบาลจอ
ปโท
อนุบาลเด็กโขง
อนุบาลอุ้ย
ปทำงาน
ลุงเหงาเด้กูเลยผมก็ยังไม่มีเลย ฮะ ที่อยู่มสองเองอ๋อเขาบอกเขาอยู่มสอง
โอ้ดีจริงเนี่ยนาย
นะ
นายไปค่ะ
อืม น่ะ เนี่ยลูกบีดอยู่กันนี่แน่แม่ลูกสาว
ถ้าจะตามหาเด็กหายนี่ต้องทำยังไง ถ้าเป็นเรื่องลูกนายปาลพีน่าจะถูกส่งตัวไปที่สถานสงเคราะห์หรือไม่ก็รับเธอไปเลี้ยง
โอ้ชาเขียวดูด้านล่าง ดูด้านล่างค่ะ
อืม
เดี๋ยวลุงจะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ชื่อช่องลุงเก่งเนี่ยเรียกลุงกันเยอะมากเลยนะ อันนี้นึกนึกนึกตอนที่ว่ายังอยู่ยังมีชีวิตอยู่
คนดูสองคน
อืม
คนดูหายไปไหนหมดอ่ะ
แหม
เนอะ
วันนี้เริ่มเร็วจังเลยนะครับ
เหลืออยู่สองคน
เออ ก็ดูอยู่สองคนก็ตอบอยู่สองคนนี่แหละ
ไปค่ะ
ก็ถามมันอยู่สองคนนี่แหละ
ชาเขียวทำไมมันเกิดขึ้น
อืม
ชาเขียวน้ำแข็งมันละลาย
ขับเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหมคะ ลูกฉันอยู่บ้านคนเดียวค่ะ
โอ้ยถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยยิ่งต้องค่อยๆขับเลยครับ ถ้าเกิดคุณเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยลูกสาวคุณนะคงเสียใจแย่
<laughs> รีบมอไซค์ เอารับใน
อืม
เอ้ย มาแต่ไกลเลยพูดปาดพูดปาด ในซอยครับอย่างไวไหม เฮ้ย ว้าว
เฮ้
หัวลอยแก เขานั่งไปนั่งมาจนหายปวดหัวได้ไหม
อืม
อืมปวดจนมันเรือก็เสียวอ่ะ
น้องไม่กินข้าวเหรอกินแล้ว
อืมมันร้อนแต่มันก็ปวดเลย อืม
น้องไม่กินข้าวเหรอ
มันนอนกินข้าวแล้ว
กินไม่มาก
กินอิ่มไปแล้ว
กินไม่มากลดน้ำหนัก
โอ้น้องบอกว่าลดน้ำหนักอยู่ <laughs> เห็นบอกว่าลดตั้งหลายปีแล้ว
โอ้
โอ้
เมื่อเมื่อเมื่อตอนเช้ายังกิน
อืม
ก๋วยเตี๋ยวไปสองถ้วยเลย
เออ ไปบอกเขาอีก
พูดว่าทำไม
บอกว่าลดน้ำหนักไปบอกเขาทำไม
โอ้ย
ก็ทำไมกินก๋วยเตี๋ยวสองถ้วย
ไปล้างมือก่อน
ไม่มือแบบ
ฉันต้องกลับบ้าน และพีรอฉันอยู่ คุณพี ช่วยฉันด้วย คุณทิ้งลูกไปคนหนึ่งแล้ว ถ้าฉันไม่อยู่อีกคน ลูกจะอยู่ยังไง คุณพี
อืมข้าวมุงอร่อยดีนะเนี่ย
อืมถูกมั้ง
อะไร
เหลือนิดนึง
อะไร
ผักบุ้ง
พอแล้ว
พี
ผักที่พรุ่งนี้นะ
อืมไม่เลย คือมันนอนมันนอนนะ
อืม
ไม่ต้องตกใจนะครับว่าเสียงอะไร <laughs> เสียงโทรทัศน์ ผมเนอะ
เชิญค่ะ
คุณรู้ข่าวแล้วใช่ไหม
พูดตรงๆนะคะ มันเป็นเพราะคุณค่ะ
เพราะผม คุณหมายความว่ายังไง
ฉันสงสัยว่าทำไมปราการเปลี่ยนวิธีอำพรางศพ เขาเคยฝังศพ แต่หลังจากที่เขาโดนจับแล้วก็หนีไปได้ ทอริมก็เป็นคนแรกที่เขานำศพไปทิ้งไว้ริมแม่น้ำ
คุณต้องการจะบอกอะไร
เขาต้องการให้คุณเห็นศพค่ะ เขาเคยบอกคุณว่าจะบอกอะไรที่น่าสนใจให้คุณฟัง คุณคงไปกระตุ้นให้เขาคิดถึงอะไรสักอย่าง จากที่เขาลืมไปแล้วเมื่อสามสิบปีก่อน ปราการจะฆ่าคนอีกค่ะ
แต่ว่าพระเอกเขาจะได้นี่เป็นลูกเขยอ่ะ
เขาอาจจะรอให้คุณทำอะไรสักอย่าง
แล้วที่มันต่อยพ่อเฒ่าได้ไงเนี่ย
บางที
มันต่อยพ่อตาพ่อพ่อปู่ได้ไง
เขาอาจจะฆ่าคนใกล้ชิดคุณก็ได้
พ่อเท้า
พ่อปู่
เท้า
การที่เขาไม่อำพรางศพ
เขาเรียกพ่อปู่ไม่ใช่เหรอ
อยากให้ผมเห็นเหรอ
พ่อเฒ่าใช่ไหมเออเออใช่เป็นตาเนาะเออใช่
เพราะคุณไปกระตุ้นเขาไงคะ
อะไร <laughs> เนี่ยเมืองยา
ฆ่าคนเยอะๆนี่มันรู้สึกยังไงเหรอหรือว่านางมีความสุข
นะ
บอกเขาแม่เขา
เขียนตัวเธอไม่หายใจแล้ว
น้องเป็นชายหรือหญิง
นะ
น้องเป็นชายหรือหญิง
อ๋อ น้องเป็นผู้หญิงครับ
อยากรู้เลยที่เป็นห่วง
เสียงแบบนี้คิดว่าชาย
ฉันฆ่าคนอีกเยอะเลย แต่มันหาหลักฐานไม่เจอ
แล้วก็มาดูอะไร
ฉันอยากให้แกเนี่ยไปค้นดูคดีเก่าๆ
ไม่อาบน้ำมันนี่
อาบแล้ว
ของพวกมัน
เสียแก้ไม่เอามาเปลี่ยน
แต่เบิร์ดแกห่วยมาก
อืม ทำไม
ไม่มีใครรู้เรื่องคดีพวกนั้นเพราะมันไม่ได้ถูกบันทึกไว้ในรายงาน
อืม เออสองคน
เรื่องมันเงียบหายไปเฉย
มีขับรถอีก
ใช่ไอ้นี่มันเป็นฆาตกร
อืม
เขาอาจจะเริ่มทำในสิ่งที่เขาเคยทำครั้งแรกเมื่อสามสิบปีก่อน
เป็นเพราะผม เขาเลยเริ่มกลับมาฆ่าคนอีกครั้ง
ลงหน้าหนึ่งทุกฉบับเลย
แบบนี้มีหวังโดนกดการอีกแน่ครับ
เอามากันพร้อมหรือยังฉันอยากเรียกประชุมแล้วเนี่ย
ไอ้น้องเล็กจะไม่มาเลยครับสารวัตร
เออที่เกิดเหตุมันก็ไม่ได้ไปครับไม่รู้ไม่สบายหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวผมโทรตามให้ครับ
ไม่ต้องหรอกฉันโทรไปแล้วเขาไม่รับสาย
เกิดอะไรขึ้นกับหมีพีเหรอครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคนชื่อปานวาดหรือเปล่าครับ
หมวดรู้เรื่องพี่วาดด้วยเหรอ
พอแล้ว
เขาเคยพูด
แค่นี้เอง
บอกว่าอิ่มแล้วพอ
เขาบอกว่าเขาต้องตามหาคนได้
ไม่ไปไม่ ไม่ข่าวไปเนี่ย จะเสียไหม
พี่วาดเนี่ย
บ่เสียดอก
เดี๋ยวไฟอุ่นน้ำชาก่อนนะ
เขา เป็นเมียพี่พี
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเธอล่ะครับ
พรุ่งนี้เราผัดผักกาดขาว
พี่พีเนี่ยออกตามหาพี่วาดแบบไม่คิดชีวิตเลยนะ เขาบอกว่าถ้ากลับไปไม่ได้ อย่างน้อยก็หวังว่าจะได้เจอเธอที่นั่น แต่เราก็ไม่รู้ว่า พี่วาด แกตายไปแล้วเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว ตอนที่พี่พีมาที่เนี่ยเขาไม่รู้นะว่าพี่วาดเนี่ย กำลังตั้งท้องอยู่
หมายความว่าเขามีลูกอยู่ที่นี่เหรอครับ
ใช่ ไม่มีใครรู้เลยนะว่าหลังจากที่วาดเสียแล้วเนี่ยลูกสาวเขาไปอยู่ที่ไหน ใครเราได้เจอแบบเนี้ย ก็คงไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรกับมัน
อะไรนะ ฮะ อะไร
นายกลับไปเถอะ
กินได้ดีมาก
ลุกขึ้น ไอ้ปาการมันก่อคดีอีกแล้ว ฉันบอกให้นายกลับไป
ๆกินได้ดีมาก
อ๋อขอบคุณครับ แปลว่าอะไรอะไรออก
คนตายจะฟื้นขึ้นมาแล้วนายพูดอะไรนะคิดว่าปานวาดจะฟื้นขึ้นมาแล้ว
นายพูดอะไรของนายวะ นายคิดว่านายจะมาตามให้ไปจับปาการนายลืมเรื่องปานวาดกันเหรอวะ นายแม่งสุดยอดจริงเลย แล้วจับไอ้ปาการ ได้ มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง มันจะมีประโยชน์อะไร มันจะไม่มีประโยชน์ได้ยังไง ไอ้ปาการมันฆ่าคนมาตั้งเท่าไหร่แล้ว มันอาจจะฆ่าแม่มึงด้วยก็ได้ นายเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอว่านายเสียใจที่จับคนร้ายไม่ได้ ตอนนี้เรามีโอกาสแล้วไง นายจะไม่ทำอะไรปล่อยโอกาสทิ้งไปเหรอ
อ่าแล้วกันผู้ชมมันนี่ลุงเก่งก็คงต้องจบไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้เนาะ
นายเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะ
พบกันใหม่ในไลฟ์สดวันพรุ่งนี้เนาะเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงเก่งก็มาไลฟ์สดใหม่แหละ
ถ้านายยังจะนั่งอยู่เฉยๆแบบเนี้ยสุดท้ายนายจะไม่เหลืออะไรเลย
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
นายไม่อยากเจอผมจริงๆใช่ไหม นี่นาย